Toys for Boys.
สวัสดีครับ Toys for Boy Unbox วันนี้นะฮะเราอยู่กับ OnePlus Nord ทู ห้า จี นะครับหรือ OnePlus Nord สอง ห้า จี นะฮะเป็นรุ่นที่ต่อยอดความสำเร็จของ OnePlus Nord นะฮะเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งตัว OnePlus Nord ทู ห้า จี เนี่ยนำความสามารถของ เอ ไอ นะมาเพิ่มประสบการณ์การใช้งานระดับพรีเมียมนะฮะเป็น เอ ไอ Lite Flagship นะนำความสุดยอดนะฮะฟีเจอร์ต่างๆ เด่นๆของรุ่น Flagship เนี่ยมาเสิร์ฟให้สัมผัสกันในมือถือระดับกลางนะฮะในราคาที่เรียกได้ว่าเป็นมิตรนะฮะซึ่งเจ้า OnePlus Nord ทู ห้า จี เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์เด่นๆอะไรบ้างที่ตอบโจทย์การใช้งานของพวกเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันทีละอย่างฮะตั้งแต่การ unbox แล้วก็การ preview ฟีเจอร์เด่นต่างๆกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันได้เลยครับ
Toys for Boys.
เดี๋ยวขอเปิดกันเลยนะ ในแพ็กเกจอันใหญ่ที่เราได้มาเนี่ยแพ็กเกจใหญ่อันนี้จะมีเคสแถมมาให้ สาม แบบนะครับ มีแบบที่เป็นลวดลายกราฟิกนะฮะ มีแบบเป็นสี gradient นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นเคสสีดำเรียบๆนะฮะ เป็นเคส ที พี ยู ทั้ง สาม อันเลยสำหรับ OnePlus Nord ทู ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูนิดนึง สิ่งแรกที่ต้องเจอนะฮะ ซื้อเครื่องมาอย่างแรกก็คือมือถือครับตัวเครื่องไม่มีไม่ได้เลยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยที่อยู่กับเราจะเป็นสี Blue Haze นะครับ มันจะเล่นการเหลื่อมแสงนิดนึง เดี๋ยวเรื่องส่วนประกอบเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจาะกันอีกทีหลังจากนี้ฮะ เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์อื่นๆในกล่องก่อนดีกว่า ในแพ็กเกจขายมาตรฐานก็จะมีตัว ที พี ยู case อีกอันหนึ่งมาให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ในกล่องเล็กๆนะฮะ จะเป็นพวกคู่มือนะครับ ใบรับประกันต่างๆนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ เข็มจิ้มถาดซิมครับ มีมาให้สำหรับ OnePlus Nord ทู ห้า จี เนี่ย อย่างที่น่าจะเป็นตามสมัยนิยมนะ ไม่มีหูฟังแถมมาให้ละนะครับ ในมือเราในกล่องเนี่ยเปิดมาจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับชาร์จ เป็นแบบเทคโนโลยี Warp Charge นะฮะ หกสิบห้า วัตต์นะครับผม แล้วก็สายชาร์จสีแดงนะที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า OnePlus ทั้งหลายนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะเป็น Type C นะครับ หัว ยู เอส บี Type C ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องของ OnePlus Nord ทู ห้า จี นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยถึงเวลาแล้วไปดูกันว่าฟีเจอร์เด่นๆ การใช้งานต่างๆ ที่เป็นเทคโนโลยี เอ ไอ ล้ำๆเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง ติดตามชมกันต่อได้เลยครับ
Toys for Boys.
ข้อแรกที่เป็นฟีเจอร์เด่นๆ ของ OnePlus Nord ทู ห้า จี นะ เรามาดูกันที่ดีไซน์สีสันของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมาดีไซน์ที่แบบขอบโค้งมนนะฮะ แล้วก็สีสันเนี่ยตัวนี้ที่อยู่ในมือเราจะเป็นสีฟ้า Blue Haze นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเน้นความเงางามนะฮะของพื้นหลังนะครับผมเราจะมีการเล่นเฉดสีนิดนึง โทนฟ้ากับขาวนะครับเป็น gradient เมื่อเล่นกับแสงนะครับผมอีกสีหนึ่งที่วางจำหน่ายในไทยเนี่ยจะเป็น Grey Sierra นะฮะ Grey Sierra เนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะครับผมตัวนั้นเนี่ยพื้นผิวหลังเนี่ยจะเน้นเป็นสีด้านนะฮะตัวนั้นกันรอยนิ้วมือ ส่วนตัวนี้จะเน้นที่เงางามแล้วก็ความเหลือบของแสงนะฮะ
Toys for Boys.
สำหรับประเด็นนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นหัวใจสำคัญของเจ้า OnePlus Nord ทู ห้าจี เครื่องนี้จริงๆนะฮะสำหรับ เอ ไอ ซี พี ยู นะครับขุมพลังที่ขับเคลื่อนความสามารถของสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะฮะอย่างที่บอกว่ามันเป็น เอ ไอ Lite Flagship คือมีความสามารถเด่นๆระดับ Flagship เนี่ยมาให้สัมผัสในมือถือระดับกลางเครื่องนี้เลยนะฮะโดยขุมพลังของมันเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซี พี ยู นะฮะเป็นชิป MediaTek นะฮะ Dimensity หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เอ ไอ อย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นชื่อของชิป MediaTek หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ตัวธรรมดานะ แต่ใน OnePlus Nord ทู ห้าจี เนี่ยเขาได้ร่วมมือกับทาง MediaTek เพื่อพัฒนาชิปตัวนี้นะฮะ เป็นพิเศษมีชื่อ เอ ไอ ต่อท้าย เป็นรุ่นเดียวแบรนด์เดียวที่สามารถใช้ชิป MediaTek หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เอ ไอ ตัวนี้นะครับ เพื่อความสามารถเนี่ยอย่างที่บอกว่าพัฒนาร่วมกันเป็นเวลาเกือบปี ได้เรื่องของความเร็วนะฮะของ ซี พี ยู เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก Nord รุ่นเดิมนะฮะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วในส่วนของ จี พี ยู เนี่ยเร็วขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Toys for Boys.
หน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ Fluid AMOLED นะฮะขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วนะฮะความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับมีความละเอียดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะฮะและที่สำคัญเนี่ยในความเป็นมือถือระดับราคากลางๆนะฮะแต่มันมาพร้อมกับหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะฮะเล่นเกมเลื่อนไถฟีดดูนู่นนี่ต่างๆนะฮะลื่นไหล smooth จริงๆนะครับผมถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะและเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้า OnePlus Nord ทู ห้าจี ตัวนี้เนี่ยคุ้มค่านะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถสัมผัสความสามารถของ เอ ไอ กันได้ตั้งแต่หน้าจอเลยครับเพราะมันมีโหมดของ เอ ไอ Color Boost นะฮะซึ่งจะ boost สีของวิดีโอหนังที่เราเปิดหรือแม้กระทั่งเกมนะฮะให้มันสดใสขึ้นมี Dynamic Range ที่กว้างขึ้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของ เอ ไอ Resolution Boost เหมือนกันนะฮะคือวิดีโอธรรมดาดูใน YouTube บางทีเป็นคลิปเก่าๆเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ พี ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนเพิ่มเฟรมภาพเข้ามานะฮะใช้เทคโนโลยีความสามารถของ เอ ไอ เนี่ยเพิ่มเฟรมภาพให้ภาพมันดูคมชัดขึ้นจากวิดีโอเดิมๆที่เราเคยดูในความละเอียดที่ค่อนข้างต่ำนะครับผมถือว่าเป็นความสามารถที่น่าสนใจในหน้าจอของ OnePlus Nord ทู ห้าจี โดยมี เอ ไอ เข้ามาเสริมให้มันดียิ่งขึ้นครับผม
Toys for Boys.
อีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่จะมาเติมเต็มความสามารถของ OnePlus Nord ทู ห้าจี เครื่องนี้คือเรื่องของระบบเสียงครับเล่นเกมดูหนังฟังเพลงเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มสมจริงทุกมิติจริงๆนะฮะด้วยลำโพงนะฮะตัวนี้ให้ลำโพงคู่สเตอริโอมาเลยนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังเนี่ยแยกเสียงซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยระบบสั่นนะฮะก็ถูกพัฒนานะฮะเป็น Haptic สองจุดศูนย์ นะครับไม่ว่าจะพิมพ์แชทนะฮะหรือการสัมผัสเล่นเกมเวลาสั่นเวลายิงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะนุ่มนวลสมจริง sync กับเสียงได้อย่างราบรื่นนะฮะถือว่าเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมการพิมพ์แชทการดูหนังอะไรได้อย่างเต็มที่จริงๆกับระบบเสียงสเตอริโอนะฮะลำโพงคู่แล้วก็ระบบสั่นนะฮะ Haptic สองจุดศูนย์ ครับผม
Toys for Boys.
ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆสำหรับ OnePlus Nord ทู ห้า จี นะฮะ ก็เป็นเรื่องของการถ่ายภาพนะกับ เอ ไอ Camera ตัวนี้เนี่ย OnePlus Nord ทู มาพร้อมกับกล้องหลักด้านหลังนะสามตัวด้วยกัน โดยตัวแรกเนี่ยเป็นกล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะ ใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ของ Sony เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก นะฮะ ซึ่งการันตีเรื่องความสว่างเนี่ยมากกว่าเจ้า OnePlus Nord ตัวเดิมเนี่ยถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เลนส์ตัวที่สองเนี่ยจะมาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide นะฮะ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีมุมกว้างถึง หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด องศานะฮะ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเนี่ยเป็นเลนส์ mono นะฮะ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยเอาไว้วัดแสงวัดระยะนะฮะ เพื่อให้การจับโฟกัสเนี่ยง่ายขึ้น เอ ไอ Photo Enhancement เนี่ยมันคิดเผื่อเรานะฮะ มันประมวลผล auto ได้ถึง ยี่สิบสอง สถานการณ์ที่แตกต่างเลยครับ เรียกได้ว่าฉลาดจริงๆสำหรับ เอ ไอ Camera ของ OnePlus Nord ทู ห้า จี เครื่องนี้ครับผม ส่วนกล้องหน้าของ OnePlus Nord ทู ห้า จี นะฮะ จะมาพร้อมกับความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะฮะ ตัวนี้กล้องหน้าเนี่ยจะเป็นเซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งห้า ครับผม สายเซลฟี่นี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ซอฟต์แวร์ด้านการถ่ายภาพ Beauty ละลายหลังอะไรเนี่ยมาครบครันแน่นอนครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยสำหรับการถ่ายวิดีโอก็มีโหมด เอ ไอ Video Enhancement เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็การทำงานก็จะคล้ายคลึงกันกับในโหมดภาพนิ่งนะ ตัวนี้เนี่ยเปิดโหมดปุ๊บก็จะสามารถถ่ายวิดีโอนะฮะ ก็จะประมวลผลแสงสี contrast ต่างๆ ให้ออกมาในโทนที่เหมาะสมนะครับ โดยการถ่ายวิดีโอเนี่ยจะทำได้ที่ความละเอียดสูงสุด สี่ เค นะฮะ ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที แต่ถ้าเราเลือกที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยจะได้ frame rate อยู่ที่ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีเลยนะครับ
Toys for Boys.
ด้วยความสามารถมากมายขนาดนี้นะฮะ ทั้งประสิทธิภาพด้านการเล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง ถ่ายรูปนะฮะ หลายคนอาจจะกังวลในเรื่องของการใช้พลังงานของ OnePlus Nord ทู ห้า จี นะฮะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยก็หายห่วงเหมือนกัน เพราะ OnePlus Nord ทู ห้า จี เครื่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์ด้วยกันนะฮะ แล้วมันเป็นแบบ สอง เซลล์ เหตุผลที่เป็น สอง เซลล์เพื่ออะไร เพื่อแบ่งช่องในการอัดไฟประจุไฟได้เร็วขึ้นนะฮะ เพราะตัวนี้เนี่ยอย่างที่ให้ดูอุปกรณ์ไปตอนแกะกล่องแล้ว มันมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ Warp Charge หกสิบห้า นะครับ ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ เสียบปุ๊บนะฮะ จาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาการชาร์จเพียงแค่ สามสิบห้า นาทีประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าในกรณีที่เราไม่มีเวลาชาร์จนานถึงขนาดนั้นนะ แบบต้องไปใช้งานมือถือด่วนๆเนี่ยใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีนะครับ ทาง OnePlus เนี่ยเขาเคลมมาว่า สิบห้า นาทีเสียบ Warp Charge ปุ๊บ ก็พร้อมจะ standby ให้ใช้งานทั่วไปได้เต็มวันนะครับผม ถือว่าเป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมากสำหรับสมาร์ทโฟนพลัง เอ ไอ เครื่องนี้ครับผม
Toys for Boys.
ต้องบอกว่าความสามารถของมันเนี่ยสมชื่อความเป็น เอ ไอ Lite Flagship จริงๆนะฮะ กับขุมพลังของชิป MediaTek Dimensity หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เอ ไอ นะ ซึ่งสามารถทำให้โทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยตอบสนองการใช้งานได้แทบทุกด้านนะ ความบันเทิงการทำงานต่างๆ ในราคาระดับกลางที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกรุ่นที่คุ้มค่าน่าสนใจจริงๆนะฮะสำหรับสีแรกนะฮะสี Blue Haze ในมือเราเนี่ยหน่วยความจำ RAM แปด กิกะไบต์ นะฮะแล้วก็หน่วยความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับแล้วก็อีกรุ่นเนี่ยจะเป็น Grey Sierra นะฮะเป็นสีเทานะฮะตัวนั้นเนี่ยจะมาพร้อมกับ RAM นะฮะ สิบสอง กิกะไบต์ ด้วยกันนะครับแล้วก็มีหน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และสำหรับแฟนๆ OnePlus นะฮะที่เป็นห่วงว่าซื้อเจ้า OnePlus Nord ทู หรือ Nord สอง ห้าจี ตัวนี้ไปเนี่ยจะถูกลอยแพเรื่องการอัปเดตซอฟต์แวร์หรือเปล่าต้องบอกว่าทาง OnePlus เนี่ยเขาเปิดให้อัปเดตนะฮะซอฟต์แวร์ สอง ปีนะครับแล้วก็อัปเดตความปลอดภัย patch ต่างๆเนี่ยสามปีนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะโดนลอยแพแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันนะฮะศูนย์ซ่อมต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปที่ OnePlus Service Center ที่ เอ็ม บี เค Center ชั้น ห้า นะครับหรือศูนย์ของ Oppo นะฮะ Oppo Service Center ทั่วไปได้ทั่วประเทศเลยนะครับเรียกได้ว่าอุ่นใจเรื่องการอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็อุ่นใจเรื่องการส่งซ่อมเปลี่ยนอะไหล่อย่างแน่นอนครับสำหรับ OnePlus Nord ทู ห้าจี เครื่องนี้ครับผม
Toys for Boys.